สวัสดี FC นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ช่องคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้คนชอบตกปลา channel ก็พามาหมายคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ หมายนี้ก็ห่างไปสักระยะนะครับ หมายนี้ก็มาตามหาของใหญ่นะครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไปตามชมกันนะครับ ว่าจะมีของใหญ่เข้ามาไหมนะครับ เป้าหมายกับปลาใหญ่นะครับ วันนี้ปลาเล็กคือผลพลอยได้นะครับ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ ตอนนี้ก็ขอเวลาเตรียมตัวสักแป๊บนะครับโอ้นี่ครับสภาพหมายนะครับ สวยๆเลยนะครับ ตรงนี้น้ำกำลังดีนะครับโอ้ น้ำน่าโดนนะครับช่วงนี้นะครับ สวยงามนะครับ แต่วันนี้ก็อากาศปิดเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหไม่มีแดดเลยนะครับ แดดไม่มีก็ มีส่วนนะครับปลาจะกินไหมอากาศเย็นๆ หมายสวยน้ำสวยครับน้ำกำลังลงครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ว่าจะมีตัวปลาใหญ่เข้ากินไหมนะครับ สภาพหมายก็ประมาณนี้ครับนะโอเคครับ มาครับมาครับแต้มแรกนะครับ โอ้โหของใหญ่เลยครับนี่ครับ ของใหญ่แล้วของใหญ่แล้วปลาอะไรเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหกระมังครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหกระมังใหญ่ครับ โอเคเลยครับแต้มแรกครับนะ โอ้ย นี่ครับแต้มแรกนะครับโอ้โห ยังไม่ทันตั้งกล้องเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห แต้มแรกเลยครับแต้มแรกเลย เปิดได้สวยครับนะ เปิดได้สวยเลย โอเคครับกำมังสวยๆเลย โอเคขอเก็บปลาแป๊บครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหแต้มแรกนะครับกำลังจะใส่ กระชังนะครับนี่ครับโอ้โห โอเคครับนะโอเคครับแต้มแรกลงน้ำแล้ว จำเลยครับจำเลย โดนครับโดนครับโอ้โหนี่ครับปลาอะไร โอ้โหกำลังตั้งกล้องนะครับ ตั้งกล้องเสร็จนะครับ <laughs> ว่าจะมายกขึ้นนะครับ ว่าจะยกขึ้นใส่เหยื่อใหม่นะครับนะ มาแล้วมันมาเลยโอ้ย ตั้งกล้องเสร็จนะครับ เปิดกล้องเดินลงมาว่าจะเอาขึ้นมาใส่เหยื่อนะครับ ว่าจะตีเม็ดแรกนะครับ เจอเลยเจ๊มังครับเอา แต้มที่สองนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่ทันตั้งก็ได้เป็นหนึ่งแต้มใหญ่ครับ เต็มปากครับ มันหมาเลย โอเค ถือว่าหมานครับวันนี้โอ้ย ได้ตัวแรกนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ จะใส่เหยื่อโยนไว้นะครับ แล้วก็ไปตั้งกล้องนะครับ ตั้งเสร็จเปิดกล้องเสร็จเดินลงมาว่าจะเก็บมาเปลี่ยนเหยื่อนะครับ วัดเบาๆครับโอ้โหอยู่ครับ แต้มสองมาเลย มีลุ้นเลยครับวันนี้หมานจัดประหลัดบอก <laughs> ประหลัดมาทุกคลิปครับ <laughs> หมานจัดประหลัดบอกครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ <laughs> ยุงกัดหน้าดูครับหมายนี้ ปึ๊บโอ้ยว้าวครับถอน กินดะครับ กินดะ กินทุกปลานะครับ ตัวเดิมนะครับ ตัวเดิมแบบเดิมนะครับ กินดะ กินทุกปลาโอเค หมดแล้วเมื่อกี้วัดไม่ทันครับจึ๊กจึ๊กจึ๊กหมดไปแล้วเอาไหม ถูกที่อยู่แล้วครับวันนี้ แต่จะถูกเวลาไหมต้องมาดูนะครับ อยู่ที่กระแสน้ำนะครับ การตกปลาคลองเชื่อมแม่น้ำนะครับ ต้องดูกระแสน้ำเป็นหลักนะครับ ช่วงไหนปลากิน ช่วงไหนปลาไม่กินนะครับ ก็ต้องจดจำไว้ครับไปแล้วครับโอ้โห ไม่โดนครับนี่ครับ มาถึงนั่งได้ไม่นานนะครับ น้ำไม่ไหลเลยก็ไม่ดีนะครับปลาไม่กินนะครับ ถึงกินก็กินห่างนะครับ ถ้าไหลแรงเกินก็ไม่ดีครับ ก็กินห่างเหมือนกันนะครับ มันจะมีช่วงเวลานาทีทองนะครับ ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ที่น้ำไหลกำลังพอดีพอดีนะครับ ถ้าเรามาได้จุดนั้นเวลานั้นนะครับ โอ้โหบันเทิงนะครับ คลองเชื่อมแม่น้ำ เหมือนกันทุกที่นะครับ โอ้ปลาเล็กต่อก่อนนี้แล้วครับเอา จึ๊กจึ๊กจึ๊กถอนครับโดนครับปลาอะไรเดี๋ยวดูครับโอ้โหนี่ครับโอ้โห หมอจะกลับรุ่นนี้ต้องปล่อยครับนี่ครับ เจ๊หมอนะครับเจ๊หมอ หมอจะกลับครับ โอ้โห เล็กมากครับ3 นิ้วครับ ตอนนี้ปล่อยเลยครับ ไม่ต้องเก็บนะครับ เล็กจัดนะครับ3 นิ้วนะครับนี่ครับไป ปล่อยไปเลยนะครับ โอ้โหเล็กจัดเลยครับ ถอนก็สวยเลย ไปดิอย่าหยุดดิลงไปครึ่งเดียวถอนแล้วถอนแล้ว ถอนไหมปื๊ด หายไหม เอาหายครับโอ้โหโดนครับใหญ่จัดครับประหลัดบอกโอ้โหตอนนี้ก็ต้องปล่อยครับนะ โอ้โหดูครับ ใหญ่จัดประหลัดบอกจริงๆนะครับนี่ครับ โอ้2 นิ้วปิดมิดเลยครับโอ้โห ต้องไปดูใกล้ๆแล้วตัวนี้ครับใหญ่จริงๆครับใหญ่จัดประหลัดบอก กินเต็มปากเลยครับนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อย ดูครับมันกล้ากินนะครับ ดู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  โอ้โห เต็มปากเลยครับ ใหญ่จัดประหลัดบอกโอ้โห เดี๋ยวปล่อยไปเลยครับปล่อยไปเลยตรงนี้ โอ้ กินดะนะครับอร่อยนะครับตัวเล็กตัวใหญ่กินหมดครับ กระแหครับตัวนี้กระแหน้อยน้อยจริงๆนี่ครับไป โอ้โห มันบอกว่ากินดะ อร่อย ไปใหม่ไปใหม่ ถอนเลยเหรอ โดนแล้วครับถอนเลยคาบถอนเลยโอ้โหนึกว่าปลาอะไรครับมันคาบไอ้นี่ครับเจมังนี่เองโอ้โห นึกว่าปลาอะไร ตัวไม่ใหญ่นะครับมันถอนเลย นี่ครับนี่ครับไม่ต้องตักแล้วครับโอ้โห เป็นเจมังครับนะ เจมังเลยโอ้ตัวนี้4 นิ้วได้ครับ โอ้ยสวยอยู่สวยอยู่เอา เต็มปากครับ นี่ครับโอเค เน้นๆหน่อย ดอกไหมหรือกดหายไปเลยเอาเลือกเอา หายครับโดนครับนี่ครับอุ้ยของใหญ่แล้วมั้งของใหญ่แล้วนะของอุ้ยหลุดเลยโอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นไปได้จังไร โอ้โหไปใหญ่หลุด โอ้ยนะโอ้ยไปใหญ่ครับ ไม่ขาดนะครับหลุดโอ้โหไม่น่าเชื่อของใหญ่จริงๆโอ้ย โอ้อาการสี่เฮดนี่โกงครับงัดไม่ขึ้นเลยครับโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว โอ้จะมาอีกไหมจะอยู่ไหมบาดเจ็บแล้วมั้ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ ถอนได้สวยครับถอนสโลมันนะครับถ้าถอนสโลอ่ะ โอ้ถอนทีละข้อสองข้อ ไปแล้ว ตกโอ้โห เออถอนโอ้โหสะดุดอีกไม่โดนอีก โอ้สะดุดนิดเดียว เดี๋ยวถอนแล้วถอนแล้วถอนแล้วอ๋อ ถอนก็ถอนไม่จริงกดก็กดไม่จริงเอายังไงท่านเอาไง โอ้โหดูเขาทำเอาโอ้ย ยอมมาเลยครับ <laughs> ยอมมาเลย ปืด โดนครับอุ้ยเอาอีกแล้วหลุดอีกแล้วโอ้โห โอ้ยอะไรวะ โอ้โหเสียดายเลยนะ โอ้ย เฮ้ย โอ้โหหลุดอีกแล้ว ตัวเบ็ดก็ไม่เป็นไรนะครับทำไมหลุดวะ โอ้ยสวยๆเลยครับ โดนครับนี่กระชากวิ่งเลยตรงนี้ปลาอะไร โอ้ยหางแดงครับนะ โอ้ยเจ๊แหครับกระชากโคตรวิ่งเลย นี่ครับนี่ครับโอ้โหกาแห่เออเต็มปากเลยอันนี้กระชากวิ่งครับพวดไปเลย โอ้โหเจ๊แหกับเจ๊แหครับเอาโอ้ย เจ๊แหเลย ถอนครับโดนครับโดนครับถอนแล้วครับโดนนี่ครับโอ้โหนั่นครับเป็นเจ๊แหครับโอ้โหโอ้โหแดงเลยครับแดงแป๊ดเลยครับนะ โอ้โห สวยงามครับนี่ครับ โอ้ย สีสันนะครับงามๆเลยงามจริงๆครับตัวนี้ กาแฮโอ้โหสีสวยครับสีสวย ถ้าจริงๆเป็นปลาสีสวยนะครับโอ้โหปลากระแหนะครับ น้ำเหลืองๆครับสีจะสดใสมากครับเดี๋ยวไปดูใกล้ๆครับอยากให้ดูนะครับปลาสวยๆนะครับ นี่ครับนะ ดูสีนะครับนี่ครับ สวยจริงๆนะครับ สีแดงๆสวยๆเลยนะครับเกล็ดนี่ครับโอ้โห สุดยอดครับ โอเค ไป ลงแรงขึ้นนี่หว่าน้ำอ่ะ โอ้ โอ้ยโดนแล้วมั้งโอ้ย ไม่ทันครับเอาไม่ทันมองด้วย เรื่อยๆครับแต่วัดไม่ค่อยโดนนะครับ ฝีมือไม่ค่อยถึงครับ ไม่ไปก็แสดงว่าหมด ลองวัดดูครับเผื่อโดน หมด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  วัดส่งไปเลยโดนแล้วครับลองวัดดูไม่รู้ปลาอะไรวัดมั่วๆครับโอ้ยไม่ได้กินครับนี่ครับโอ้ยโอ้ยลองวัดดูนะครับโอ้ย โอ้เจ๊มังครับเจ๊มัง โอ้โหเบียดเหยื่อครับ อันนี้เกาะปลายคางมาหรือเปล่าเดี๋ยวดูดิ ยึกยักยึกยัก กินหรือเกาะปลายคางขอดูหน่อย โอ้โหเกาะปลายคางมาครับนะโอ้โหโดนปลายคางมาครับ นี่ครับปลายคางเลยไม่เข้าปากครับนี่เป็นไง เจมังเลยไปโอ้เบียดเหยื่อครับไม่กินครับ ยึกยักยึกยักยึกยักโอ้โหตัวไม่ใหญ่ด้วย เบียดอยู่นั่นแหละโดนไหม อีกชิ้นแล้วก็กินน้ำก่อน ไว้ตอนจะกลับ ขยับอีกที โดนแล้วครับโอ้ยหลุดอีกโอ้โห เพี้ยนแล้ว มันใช่ไหมเนาะดูแล้ว ต้องเป็นอะไรสักอย่างแล้ว โดนครับโดนครับโอ้ยใหญ่จัดครับนะ โอ้ยถอนทุ่นล้มเลยครับนี่ครับ โอ้โหมันจะกลางร่มนะครับ ดูตัวครับ ไม่จัดประหลัดบอกนะครับโอ้ยถอนทุ่นล้มครับกำลังจะกลางร่มนะครับนะ ตาแฮ เออ นิ้วเดียวครับสวยงามไปปล่อยเลย เริ่มร้อนนะครับ กางลมหน่อย โอ้ย โอเค ร้อนเลยครับกลางร่มโอ้โหคนชั่วครับ ถึงว่า เอา นู่นแหละครับเจอกันไกลๆเลยรอบนี้ ไปแล้วครับไปครับโดนแล้วครับของใหญ่แล้วครับนี่ครับนี่ครับโอ้โหถูกครับตามแผนถูกครับถูกตามแผนครับถูกตามแผนปลาอะไร ปุ๊บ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 ปลาอะไรดูโอ้โหมาแล้วครับ ตะเพียนครับตะเพียนโอ้โห ตามแผนครับมาครับนะ ปุ๊บ นี่ครับมาแล้วโอ้ มาครับมาครับตะเพียนเลยโอ้โห ใช้แผนสองได้ผลนะครับ สวยงามเลยตะเพียน นี่ครับนี่ครับ สวยอยู่ครับโอเค งามๆเลยไป ครับปลากระมังครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับนี่ครับ เจมังครับโอ้โหมาแล้วครับสวยๆเลย เริ่มมาครับเริ่มมาครับ
แม่งลื่นเปียกที่เนี่ยเปียกผมไปยืนลื่นอยู่
สวยงามครับสวยงามครับโอ้โห โอเค ไม่ไปลองดูไม่แน่นะน้ำเนี่ยน้ำกำลังเบาพอดีด้วยนะ น้ำจะเบาแล้วเนี่ยจริงๆอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันเบาแล้ว
ไม่ คลองอ่ะ
บางทีก็มาบางทีก็ไม่มา
ไม่แกบอกเนี่ย ปลาไม่ ปลาไม่
<laughs>
อะไรปลากระโดด
น้ำแรงเนี่ยปัญหาใหญ่แล้ว ครับปลารวมครึ่งวันนะครับมาดูนะครับ ได้กี่ตัวกี่แต้มนะครับเป้าหมายปลาใหญ่ไม่เจอนะครับ ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะครับงัดไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ได้เลยนี่ครับมาดูนะครับ โอ้โห พอได้อยู่ครับ นี่ครับนะโอ้ย นี่ครับนี่ครับ สวยๆเลย เดี๋ยวตัวเล็กคัดปล่อยเลยดีกว่าครับตัวเล็ก โอ้โหตัวเล็กไม่เอาเลยครับเดี๋ยวคัดปล่อยเลยโอเคปลารวมประมาณนี้ครับโอ้โหถือว่าผ่านอยู่นะครับครึ่งวัน ไปสวยๆเลย เก็บเรียบร้อยนะครับเก็บเรียบร้อยพร้อมเดินทางกลับนะครับตอนนี้นะครับ เนี่ยโอ้สภาพหมายนะ5 โมงเย็นนะครับ นะพระอาทิตย์5 โมงนะครับ ยอดไม้พอดีแล้วยอดไม้นิดๆนะครับ น้ำกำลังลงนะ ปลายังกินอยู่นะครับแต่ก็หมดเวลาแล้วครับ นะครับน้ำลงนะลงตลอดนะครับนะครับลงเยอะเลยนะครับโอ้โห สวยงามครับสภาพหมายนะครับมีตัวตลอดนะครับหมายนี้ โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ